จากเรื่องจริงของคุณหมอท่านหนึ่ง ที่คิดจะเกษียณอายุด้วยการไปทำสวนต่างจังหวัดเฉกเช่นเดียวกับคนที่เกษียณอายุทั่วไป แต่กลับพบความจริงที่เกิดขึ้น
พี่ยูสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้า
สบายดีไหมคะ
ก็ไม่ค่อยสบายนะ
เอ้าทำไมอะคะ
ไปทำไร่แล้วมัน เหมือนจะดีมันก็ไม่ดีเท่าไหร่อ่ะมันพี่ว่าไม่ใช่ตัวพี่อ่ะไม่ใช่ตัวพี่แน่
อืม มาทำไร่ทำสวนหลังเกษียณนี้มันแบบเป็นแฟชั่นเนาะ
ๆใช่ มันก็มองว่าน่าจะดีนะแต่มันกลับเป็นไม่ดีอ่ะมัน
อืม
ไม่ใช่ตัวเรา
แล้วอย่างนี้พี่ว่าจะทำอะไรดีอะคะ
ยังไม่รู้เลย คิดไม่ออก อืมนาฬิกาเรือนนี้สวยนะเนี่ย
อ๋อนี่ก็รอดเนาะน่าจะเหมาะกับวิง
อืม เนี่ยเรายังติดเทคโนโลยีอยู่เงี้ยไงมันก็เลย
อ๋อ มันดูไม่ใช่เราใช่ไหม
ใช่ไปที่นู่นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
อ๋อฮะ
และแล้ววันหนึ่ง คุณหมอท่านนี้ก็ได้พบความต้องการที่แท้จริง ด้วยการเดินตามรอยพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่ 9
ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต
ไงแก
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเปิดโรงพยาบาล รักษามะเร็งเต้านม พระองค์ท่านยังทำเพื่อคนอื่นได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้
ฉันเอาด้วย
โรงพยาบาลนมรักษ์บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่เป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยศาสตร์มะเร็งเต้านมขนาดเล็กซึ่งก่อตั้งโดยกลุ่มเพื่อนที่ต้องการเปลี่ยนวิธีคิดการบริหารโรงพยาบาลเอกชนที่ไม่มุ่งหวังผลกำไรหากแต่มุ่งเน้นการรักษาผู้ป่วยมะเร็งให้มีสุขภาพที่ดีและมีความสุขและที่สำคัญมีโอกาสในการเข้าถึงการรักษาได้อย่างเท่าเทียมภายใต้เทคโนโลยีที่ทันสมัยการรักษาที่มีคุณภาพและบุคลากรทางการแพทย์ที่เชี่ยวชาญ ทั้งนี้คุณหมอนุชหรือรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเยาวนุชคงด่านหนึ่งในผู้ที่จัดตั้งโรงพยาบาลนมรักษ์ซึ่งมีนายแพทย์วลันวิไลหงษ์และเภสัชกรหญิงออนอนงสวัสดิ์พาณิชย์ได้มุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านเพื่อเป็นที่พึ่งสำหรับทุกคนพร้อมตั้งปณิธานไว้ว่าจะรักษาผู้ป่วยมะเร็งเต้านมทุกคนอย่างดีที่สุดและยังจัดตั้งกองทุนนมรักษาเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่ยากไร้
โรงพยาบาลเนี่ยจริงๆเนี่ย ต้องกลับไป background ตัวเองคือก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะก็เป็นหัวหน้าหน่วยศัลยศาสตร์เต้านมและต่อมไร้ท่อแล้วก็เป็นรองคณบดีตอนที่จะอยู่รามาเนี่ยมันก็ถึงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตหลายคนบอกว่าไปวางแผนตอนวันที่เกษียณแต่ หมอเนี่ยวางแผนก่อน 40-45 เนี่ยเริ่มวางแผนละว่าหลังเกษียณจะทำอะไรก็ไปทำสวนตอนนั้นเนี่ยคิดเหมือนผู้สูงอายุอื่นๆก็ไปซื้อสวนไว้ที่สุพรรณนะคะแล้วก็ทยอยปลูกต้นไม้เพื่อหวังว่าตอนที่เกษียณเนี่ยเราจะได้ไปอยู่สวนพอถึงอายุ50ก็กลับมาคิดใหม่กับตัวเองว่า เอ๊ะชีวิตเราก็หลงแสงสีพอสมควรนะคะยังติดในเรื่องความเจริญยัง อยากที่จะชอบเล่นอินเทอร์เน็ตไปอยู่อย่างนั้นมันอาจจะไม่ใช่ชีวิตเราก็ได้เราไม่จำเป็นต้องไปตามเหมือนคนอื่นก็กลับมานั่งคิดใหม่ว่าแล้วเราจะทำอะไรถ้าเราไปคิดตอนอายุ60เนี่ยมันอาจจะช้าไปเพราะว่าเวลาทำอะไรเนี่ยกว่าที่มันจะเติบโตกว่าที่จะเก็บเกี่ยวประโยชน์เนี่ยมันจะใช้นานเลยกลับมานั่งคิดว่าความสุขของเราเนี่ยอยู่ที่การทำงานนะคะงานที่เราชอบก็คือเรื่องการได้ตรวจคนไข้การที่ได้สอนหนังสือนะคะในเรื่องที่ตัวเองชำนาญคือเรื่องเต้านม ก็กลับมามองว่าเอ๊ะแล้วไอ้ที่เราอยู่ในรามาธิบดีตอนปัจจุบันตอนอายุ50ตอนนั้นเนี่ย มันตอบโจทย์หมดหรือยังถามว่ามันตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งนะคะ 60-70% แต่มันมีอีก บางอันที่มันยังไม่ตอบโจทย์เพราะว่ามันมีบางอย่างที่เราอยากจะทำแต่มันยังมีกรอบของระเบียบราชการอยู่ ก็เลยมานั่งคิดว่าเราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้ไหมก็เลยมาคุยกับเพื่อนนะคะอีก2คนซึ่งท่านหนึ่งก็เป็นคุณหมอสูนะคะอีกท่านหนึ่งก็เป็นเภสัชกรว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติเนี่ยเรามาทำ ธุรกิจอะไรที่เรา3คนเนี่ยได้มีวัตถุประสงค์เหมือนกันทำแล้วเรา happy นะเกษียณแล้วเราก็ไม่ได้ลำบากก็เลยมาเป็นที่มาของการทำโรงพยาบาลพอมาทำตรงนี้ถามว่า มันยากไหมมันยากแต่ว่าเรามีจุดหมายปลายทางว่าเราจะอยู่ตรงไหนเราอยากจะทำ โมเดลโรงพยาบาลเต้านมที่เป็นศูนย์เต้านมดีๆในเมืองไทยนะคะที่ อาจจะ มันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขายังอาจไม่เข้าถึงบริการได้ทำในแบบของเราให้คนไข้มาเนี่ยเราเขารู้สึกว่าเอ้ยมาที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ไปโรงพยาบาลเหมือนโรงพยาบาลใหญ่ๆไปเป็นแค่ว่าเอาไปพบหมอจริงๆมานี้ก็คือเหมือนคนในครอบครัว หลังๆเนี่ยอาชีพหมอมันอาจจะเป็นธุรกิจจนเกินไปเราก็ว่าถ้าเราทำโมเดลโรงพยาบาลเอกชนที่มันไม่ได้เป็นธุรกิจจ๋าเรายังมีการเอื้อ อบอ้อมอารีให้กับคนไข้นะคะหมอให้ใน standard ที่มันดีๆกับคนไข้เนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นโมเดลโรงพยาบาลนวรักษ์ขึ้นนะคะ
มะเร็งเต้านมเป็นภัยเงียบที่ยังคงครองแชมป์อันดับหนึ่งในการฆ่าชีวิตของผู้หญิงทั่วโลก ซึ่งผู้หญิงโดยส่วนใหญ่มักมองข้ามโรคนี้ เนื่องจากมะเร็งเต้านมจะไม่แสดงอาการในระยะเริ่มต้น ซึ่งจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลก WHO เมื่อปี 2018 พบว่าในทุกๆ 1 ชั่วโมง จะมีหญิงไทยเป็นมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้น 2.2 คน หรือเฉลี่ยมากถึง 53 คนต่อวันดังนั้นหากมีการตรวจพบมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้น พบว่าจะมีอัตราการรอดชีวิตอยู่ที่ 5 ปี มากกว่า 80% แต่หากตรวจพบในระยะรุนแรง จะมีอัตราการรอดชีวิตอยู่ที่ 5 ปี ราวๆ 10-40% ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันจึงทำให้เกิดปัญหาของธุรกิจการรักษาพยาบาล นั่นคือความไม่สมดุลระหว่างความต้องการของผู้ป่วยและบริการที่โรงพยาบาล นอกจากนี้ยังรวมถึงความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเครื่องมือและการรักษาที่มีคุณภาพจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ซึ่งต้องมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมหาศาล
ในปัจจุบันในเมืองไทยเนี่ยถ้ามองเฉพาะผู้หญิง มะเร็งเต้านมเราเนี่ยเจอเป็นอันดับหนึ่งนะคะตอนนี้ถ้าเทียบสถิติเราย้อนไปเมื่อสัก 30-40 ปีที่แล้วตัวเลขคนไข้มะเร็งเต้านมที่เป็นคนไข้ใหม่ต่อปีเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวนะคะก็อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศนะคะมันก็เลยมองว่ากลุ่มนี้มีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะการที่เขาจะไปรักษาในโรงพยาบาลรัฐบาลคิวค่อนข้างแน่นนะคะกว่าจะได้ตรวจแมมโมแกรมกว่าจะได้นัดผ่าตัดเรียกว่าต้องไปกันหลายรอบนะคะแต่นี้ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากได้มาตรฐานสูงๆจริงหนึ่งก็ไปโรงเรียนแพทย์นะคะก็จะได้มาตรฐานที่สูงทัดเทียมนานาชาติหรืออันที่สองก็ต้องไปโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำก็มองว่าตรงนี้ยังมีเขาเรียกมีช่องว่างอยู่พอสมควรก็มองว่าถ้าเราทำโรงพยาบาลตรงนี้ที่มาตรฐานมันสูงจริงๆแต่ราคาเนี่ยเขาพอที่จะจ่ายได้นะคะแล้วก็ มี การดูแลกันเหมือนคนในครอบครัวมันก็จะน่าจะไปตอบโจทย์ได้อีกโจทย์หนึ่งนอกจากเรื่องราคากับคุณภาพแล้วเนี่ย คือในเชิงความสัมพันธ์นะคะระหว่าง หมอกับคนไข้หมอมองว่าคนไข้มะเร็งเนี่ยในยุคปัจจุบันที่เราบอกว่าเป็นยุคที่บอกว่าต้องใช้ Big Data ใช้ AI ใช้เทคโนโลยีคือเรียกว่า High Tech แต่คนไข้มะเร็งยังต้องการคำว่า High Touch ยังต้องการสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ต้องการคุยคนไข้มะเร็งต้องการหมอที่เข้าใจเขาเวลาที่จะแจ้งข่าวร้ายต้องค่อยๆแจ้งสังเกตปฏิกิริยาคนไข้ก่อนว่าเป็นยังไงรับได้ไหมครอบครัวเขาเป็นยังไง ไอ้ high touch ตรงนี้มีความสำคัญสำหรับคนไข้กลุ่มมะเร็งค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นการที่ทำตรงนี้มันก็จะช่วยเติมแกลบที่มันยังขาดอยู่ของบ้านเรา
โรงพยาบาลนมรักษ์จึงมีเป้าหมายสูงสุด เพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งของโรงพยาบาลเอกชนเฉพาะทางด้านเต้านม ที่ไม่ได้มุ่งหากำไรสูงสุด หรือระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ หากเพียงแต่มีความตั้งใจในการทำโรงพยาบาลเฉพาะทางเล็กๆ ที่สามารถสร้างอำนาจต่อรองในสังคม พร้อมๆกับสร้างการเปลี่ยนแปลงของระบบบางอย่างในโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นมายาวนาน
ตอนที่คิดชื่อเนี่ยก็นั่งคิดกันคิดไปคิดมาก็เลยเอานมแล้วก็รักนะคะรักษาเติมสระอะเข้าไปก็เป็นนมะตอนนี้เผอิญนมะเนี่ยมันมาตรงกับไอ้ตัว core value ของที่เราตั้งคือนมะมันคือนอบน้อมนะคะ รักก็คือรักษาเพราะฉะนั้นเวลาที่แปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็น respect and cure นะคะก็ออกมาว่าเวลาที่เรารักษากันเนี่ยต่างคนต่างต้อง respect ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มาจนถึงเป็นโลโก้นะคะโลโก้หมอเพลินหมอเป็นหมอผ่าตัดหมอผ่าตัดเนี่ยเขามีคำพูดว่าเป็น Lady Hand Iron Heart แล้วก็ Eagle Eyes นะคะเราก็เลยมองเป็นไอ้ตัวรูปมือนะคะสองมือหนึ่งใจดูแลสองเต้านะคะก็เลยเป็นที่มาของ ชื่อนมรักษ์แล้วก็โลโก้ซึ่งอันนี้เราก็จะถ่ายทอดไปสู่ของพนักงานด้วยว่าเวลาการรักษาเนี่ยเราไม่ได้รักษาโรคนะแต่รักษาคนที่เขาเป็นโรค
ด้วยความฝันอันสูงสุดของทางโรงพยาบาล คือการที่จะสร้างโรงพยาบาลนมรักษ์ให้เป็นโรงพยาบาลที่ให้การดูแลเต้านมและสุขภาพสตรีที่ดีที่สุดในประเทศไทย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในราคาที่เข้าถึงได้ พร้อมๆกับการใช้วิชาชีพทำประโยชน์ให้สังคมมากที่สุด เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน สร้างธุรกิจโรงพยาบาลให้เป็นธุรกิจสีขาว พร้อมช่วยเหลือสังคม
อนาคตโรงพยาบาลนี้ก็คือจริงๆเนี่ยหมอมองว่าถ้าเราทำตรงนี้มันเป็นโมเดลโรงพยาบาลที่ดีนะคะสร้างโมเดลโรงพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนในอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้หวังกำไรคือกำไรมีพอให้เราอยู่ได้แล้วสามารถเอื้อนะคะเอื้อประโยชน์ให้กับคนไข้นะคะซึ่งอาจจะเป็นคนไข้ที่เข้ามารับบริการเราหรืออาจจะเป็นคนอื่นที่ไม่สามารถที่จะมารับบริการเราได้แต่เราทำอะไรที่จะช่วยเขาได้ไหมเช่น อาจจะแบ่งเบาภาระบางส่วนซึ่งอย่างที่นี่เราก็มีกองทุนนมรักษาในการที่จะช่วยคนไข้ที่ไม่สามารถจะจ่ายเงินได้ก็สามารถที่จะเข้ามาเราก็ทำตรงนี้ให้ฟรีถ้าเราทำโมเดลการรักษาของเอกชนที่มันไม่ได้เป็น maximize profit มาว่าอันนี้ได้ประโยชน์กับอันที่สองคือ ในแง่เรื่องการศึกษาในแง่เรื่องการวิจัยถ้าโรงพยาบาลเอกชนที่เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางแบบนี้ เราเด่นไปทำเรื่องการศึกษาเรื่องวิจัยด้วยให้เด่นคือเรียกว่าวิชาการได้ด้วยเราก็สามารถที่จะเผยแพร่ความรู้ตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมองภาพสุดท้ายของโรงพยาบาลนี้เนี่ยยังไงเราคงไม่ใช่เป็น โรงพยาบาลที่ ใหญ่ที่สุดเราเปลี่ยนโมเดล โรงพยาบาลเอกชนบ้านเราไหมว่ามาช่วยเนี่ยเป็นตัวเสริมในของภาครัฐการที่ทำโรงพยาบาลตรงนี้เนี่ยหมอมองว่าอันเมื่อกี้ที่บอกคือเรื่องความสุขเนี่ยเราได้นะคะเรามีการเตรียมวางแผนล่วงหน้ากับอีกอันที่ได้ก็คือว่า มัน ได้ช่วยคนอื่นด้วยคือการสร้างงานคนอื่นสร้างงานให้พนักงานที่เข้ามาทำงานที่เรานะคะแล้วก็ถ่ายทอดความคิดความรู้สึกตรงนี้จากเราคิด1คนพนักงาน50คนทำยังไงให้เขาคิดได้เหมือนเราคือถ้าทุกคนทำอย่างนี้มันก็จะค่อยๆกระจายไอเดียแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราทำตรงนี้มันเป็นโมเดลโรงพยาบาลที่ดีนะคะสร้างโมเดลโรงพยาบาลเอกชนในอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้หวังกำไร
ร่วมสนับสนุนการทำความดีเพื่อสังคมดีที่ยั่งยืน กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374 กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส